สนับสนุนโดย ศูนย์บริการหลังคาฝ้าผนัง ตราช้าง รูฟฟิ่งเซ็นเตอร์ ศูนย์สอง ห้าแปดหก สี่หนึ่งสี่หนึ่ง อิชิตัน ทัวร์ยกแก๊ง เที่ยวกับตัน มันกับโน้ต หอมกลิ่นขนมไทย กะทิใบเตย จากชาวเกาะ คิดส่งสินค้าคิดถึงไทเกอร์ บริษัทขนส่งของคนไทย
กลับมาช่วงนี้นะครับก็มาตรวจสอบในเรื่องของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะฮะก็ปรับตัว
ค่ะ
ลดลงไปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับวันนี้ลงไปกว่า สิบห้า จุดทีเดียวนะครับทิ้งท้ายวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยตลาดหุ้นก็ปิดแล้วนะฮะ
ค่ะ
เราไปตรวจสอบนะครับว่าอะไรที่ทำให้หุ้นร่วงขนาดนี้กับคุณเทพกิจ ฉัตรสุริยาวงศ์นะครับคุณเทพกิจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับปัจจัยสำคัญที่วันนี้ตลาดหุ้นไทยผันผวนแล้วก็ปรับตัวลงแรงนี่คืออะไรฮะ
หลายคนก็บอกนะครับว่าเป็นเรื่องของความผิดหวังของนักลงทุนนะครับที่ไม่เห็นมาตรการ คิว อี สาม ของสหรัฐนะครับแต่หลายคนนะครับก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อหุ้นเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาแล้วตอนนี้นักลงทุนก็เทขายทำกำไรบ้างนะครับพามาดูกันหน่อยนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทิศทางตลาดหุ้นไทยบ้านเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มจากต้นสัปดาห์นะครับก็จะเห็นนะฮะว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็จะเห็นนะว่าในต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับแต่ต้นสัปดาห์นะครับตลาดหุ้นไทยยังคงปรับบวกได้พอสมควรนะครับแต่พอวันพุธที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ทรุดตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็วันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยโอ้โหทิศทางนะครับปรับตัวลดลงไป เกือบเกือบจะสิบหกจุดนะครับรวมสองวันนะฮะคุณผู้ชมครับพามาดูนะฮะว่าโดยเฉพาะเมื่อวานกับวันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยทรุดตัวลงไปเกือบเกือบจะสามสิบจุดแล้วนะครับก็เห็นนะฮะว่าตลาดหุ้นไทยต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับผันผวนกันพอสมควรนะครับแต่ที่น่าจับตาอย่างหนึ่งนะครับต้นสัปดาห์นะครับ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิไปแปดสิบห้าล้านบาทนะครับพอวันอังคารนะครับวันที่สามเมษายนนะครับนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิไป สองพันห้าร้อย ล้านบาทถือว่าเยอะมากนะครับและพอวันนี้นะฮะก็นักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิไปเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทนะครับแตกต่างจากเมื่อวานนี้ที่สามวันของสัปดาห์นะครับนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิไปวันนี้เริ่มขายสุทธิแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามอย่างหนึ่งแล้วว่า มันเป็นสัญญาณของนักลงทุนต่างชาติหรือเปล่าที่จะมีการเทขายสุทธิหลังจากนี้ไปนะครับ พามาดูตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับสี่มกราคมเปิดทำการซื้อขายในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับถึงวันนี้นะครับภาพรวมทั้งหมดของมูลค่าการซื้อขายนะครับแยกตามรายกลุ่มนะฮะนักลงทุนสถาบันขายสุทธินะครับ สามหม หมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ สองพันสามร้อย ล้านบาทและนักทุนต่างชาตินะครับที่หลายคนจับตามองภาพรวมนะครับของการซื้อขายตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ก็ยังซื้อสุทธิอยู่นะครับประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสวนทางกันก็คือนักทุนทั่วไปนะครับในประเทศที่ขายสุทธิไปถึง ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับก็เลยจะไปสอบถามกันหน่อยแล้วฮะว่าในมุมของนักวิเคราะห์เขามองยังไงบ้างว่าหลังจากนี้ไปทิศทางตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นยังไงนะครับกับทาง ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับคุณสุกิจอุดมศิริกุลอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุกิจครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับจากการที่นักลงทุนต่างชาติเริ่มที่จะขายสุทธิแล้วถือว่าเป็นสัญญาณหรือเปล่าว่าเขาเตรียมที่จะขายอย่างต่อเนื่อง
เอ่อผมคิดว่าเป็นการขายเพื่อทำกำไรระยะนะครับ คำว่าต่อเนื่องอาจจะมีมีได้จากนี้แต่ว่าคิดว่าไม่ไม่ได้เป็นการ ขายแล้วไม่กลับเข้ามาลงทุนใหม่นะครับ
ครับ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้นเราไม่ค่อยได้มีการเรียกว่าปรับฐานกันเลยนะครับแล้วก็หลายๆกลุ่มเนี่ยมีราคาที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ใกล้มูลค่าพื้นฐานที่ควรจะเป็นในปีในปีนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มธนาคารเป็นต้นเนี่ยหรือว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะมีแรงขายก็ในสองกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะขายมากหน่อยแต่ว่า
อืม
ภาพตลาดรวมๆผมคิดว่ายังไม่ได้น่าเป็นห่วงขนาดว่าจะต้อง มีแรงขายไปอย่างต่อเนื่องครับ
ครับพูดถึงแล้วนะฮะในช่วงต้นสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนปรับขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงมันเกิดจากปัจจัยอะไรฮะ
เอ่อจริงๆปัจปัจจัยหลักในสัปดาห์นี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของประเด็นของสหรัฐนะครับเรื่องความคาดหวังของนักลงทุนเกี่ยวกับมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐหรือเรียกว่า คิว อี สามนะฮะนี่อันนี้พูดง่ายๆ quantitative easing นะครับ
ครับ
ความคาดหวังเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยลดลงไปเพราะว่า รายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐสำหรับการประชุมในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้บ่งชี้ว่าจะมีการ ออกมาตรการใหม่ก็เลยทำให้แรงขายในช่วงสองวันทำการสุดท้ายคือจริงๆของเราคือวันพุธและพฤหัสวันนี้นะฮะ
ครับ
จะมีภาพของการลดลงมาที่ค่อนข้างรุนแรงเพราะว่านักทุนผิดหวังนะครับอันนี้คือหัวใจหลักๆเลยที่ที่เกิดขึ้นในช่วงในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ แต่ก็คือว่าเป็นระยะสั้นนะฮะ
เอ่อต้องถือว่าเป็นระยะสั้นเพราะว่าเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐนะครับต้องเรียนอย่างนั้นเพราะว่า ไม่ได้หมายความว่าสหรัฐไม่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเศรษฐกิจโลกจะไม่ดีหรือเศรษฐกิจสหรัฐจะไม่ดีตลาดหุ้นจะไม่ดีคงไม่ใช่นะครับเพราะว่า
ครับ
มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าควรกระตุ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ
อืมนะฮะพรุ่งนี้วันหยุดแล้วก็วันจันทร์ก็จะเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งวันอังคารเปิดมาทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นไงบ้างฮะ
คงต้องเรียนว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในวันศุกร์นะครับเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยสหรัฐจะประกาศตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานตัวเลขนี้เนี่ยมีความสำคัญมากกับกับ ทั้งสองทั้งประเด็นเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐเองแล้วก็เรื่องของโอกาสในการที่จะมีมาตรการ คิว อี สาม คือผมเองคงต้องเรียนว่าเราปิดหลายวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะคาดการณ์ทิศทางยากแต่ว่า
ครับ อืม
ให้เป็นเงื่อนไขไว้ว่าถ้าตัวเลขออกมาเนี่ยไม่ดีมากเนี่ยผมว่าตลาดก็คงจะมีโอกาสลงอีกไม่มากนะฮะแต่ถ้าตัวเลขออกมาดีมากเนี่ยหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวลงเพราะว่าโอกาสที่จะทำ คิว อี สาม จะยิ่งน้อยลงไปอีก
ครับ
ผมว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็คงจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
ครับสั้นๆนะฮะขอกรอบแนวรับแนวต้านฮะ
เออตลาดวันนี้ปิดที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง จุดนะครับผมคิดว่ากรอบแนวรับเนี่ย จะอยู่ระดับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบ จุดอันนี้ต้องให้เป็นกรอบกว้างเพราะว่า
ครับ
มีโอกาสสูงที่ถ้าดัชนีหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะลงแรงได้ต่อเนื่องอันนี้เป็นต้องเป็นบอกว่าเป็นช่วงที่สำคัญพอสมควรทีเดียวส่วนแนวต้านนี้ก็คงจะให้ไว้ระดับประมาณ
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ครับ
ครับครับขอบพระคุณมากนะฮะคุณสุกิตฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณสุกิตอุดมศิริกุลนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับพูดถึงตลาดหุ้นไทยแล้วนะครับจะไม่พูดถึงเรื่องของการลงทุนในทองคำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาการลงทุนในทองคำบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างผันผวนนะครับโดยเฉพาะต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะพาไปดูกันหน่อยนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย ทองคำแท่งขายออกนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับปรับเพิ่มขึ้นมาห้าสิบบาทพอวันอังคารนะครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาท แต่พอมาวันพุธนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหตลาดทองคำบ้านเราร่วงลงแรงถึงสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็ซ้ำร้ายวันนี้ลดลงไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับรวมสองวันลดลงไปถึงห้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับทิศทางของตลาดทองคำนะครับหลังจากนี้ไปนะฮะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของตลาดทองคำในบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันหน่อยนะครับกับทางนายกสมาคมค้าทองคำนะครับคุณจิติตั้งสิทธิภักดีนะฮะที่เดี๋ยวเรากำลังต่อสายอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าพูดถึงแรงซื้อแรงขายนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณจิติสั้นๆนะครับก่อนเข้ารายการบอกว่าเรื่องของการขายทองคำในช่วงนี้เริ่มที่จะมีมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ ราคาทองคำเนี่ยลดลงมานะครับสองวันเยอะถึงประมาณห้าร้อยบาทต่อบาททองคำนะครับเพราะฉะนั้นเองก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นสัญญาณเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันนะครับคุณจิติก็บอกงี้นะว่า ในสัปดาห์หน้าก็คงจะต้องจับตาดูนะฮะเหมือนที่คุณสุกิจพูดไว้นะครับว่าคงต้องจับตาดูเรื่องของการประชุมนะครับของธนาคารกลางสหรัฐนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน แต่สัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่คุณสุกิจพูดไว้นะครับต้องจับตาดูตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะครับที่จะเริ่มประกาศในช่วงวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้วันที่ หก เมษายนนะครับรวมไปถึงอีกประเด็นหนึ่งนะฮะต้องดูเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศจีนด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะก็เรื่องของการลงทุนนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะผันผวนไปมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในทองคำการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็คงจะต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนมากพอสมควรนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับนอกเหนือจากการลงทุนในวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับไปติดตามได้จากประเด็นต่างๆที่น่าสนใจครับ เจ๊เกียวกลับลำประกาศเสริมรถโดยสารสายโคราชกรุงเทพในช่วงวันหยุดสงกรานต์อีกหนึ่งร้อยคัน พร้อมยืนยันจะไม่ปรับขึ้นค่าโดยสารเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน ไปรษณีย์ไทยจับมือเซเว่นอีเลฟเว่นเพิ่มขีดความสามารถในการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคตั้งเป้าขยายพื้นที่ให้บริการเพิ่มสามจังหวัดเก้าสิบเก้าสาขาภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ปลัดแรงงานจี้หน่วยงานราชการตรวจสอบบริษัทรับเหมาจ้างทำความสะอาดต้องจ่ายค่าจ้างสามร้อยบาทอ้างติดสัญญาเก่าไม่ได้ฝ่าฝืนดำเนินคดีแน่ สั่งศูนย์โปร่งใสรายงานข้อมูลปัญหาทุกสิบห้าวัน กระทรวงพาณิชย์เตรียมเปิดตัวร้านถูกใจสิบเมษายนนี้มั่นใจช่วยลดค่าใช้จ่ายประชาชนเดือนละหกร้อยบาทต่อคนตั้งเป้าเปิดร้านค้าและร้านอาหารถูกใจทั่วประเทศ หนึ่งหมื่น แห่ง คณะอนุกรรมการปปช.เลื่อนสรุปผลสอบสัญญา สามจี ทรู กสท.ออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนหลังเสียงแตก ที่ประชุมจึงให้แต่ละคนไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนสรุปใหม่อีกครั้ง พรุ่งนี้แม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการนะครับวันจักรี หก เมษายนนะครับแต่ก็มีประเด็นที่ต้องติดตามอีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับเริ่มจากนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่จะลงพื้นที่นะครับพร้อมภาคเอกชนไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะไปตรวจดูสถานการณ์ล่าสุดแล้วฮะหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าหลังจากนี้ไปการท่องเที่ยวรวมไปถึงเอกชนเนี่ยจะมีทิศทางเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวรวมไปถึงการเลือกความเชื่อมั่นยังไงบ้างนะฮะขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล บางกอกมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ สามสิบสาม ที่เมืองทองธานีนะครับที่ก็จะถึง วันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ แปด เมษายนแต่สำหรับคนที่อยู่ที่หาดใหญ่นะครับบางทีก็ไม่ต้องกลับมาที่กรุงเทพก็ได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีงานหาดใหญ่มอเตอร์โชว์ สองพันสิบสอง นะครับ ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติของหาดใหญ่นะครับที่คาดว่าจะมีประชาชน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างเข้าร่วมงานนะครับวันนี้วันแรกก็บอกว่าคึกคักพอสมควรนะครับ งานนี้ก็จัดโดยหนังสือพิมพ์ภาคใต้โฟกัสนะครับชมรมธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมธุรกิจเชื้อเพลิงกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็บริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนนะครับในงานนี้นะครับเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นนะครับของคนที่จะมาเดินงานเนี่ยผู้จัดงานก็มีการสมทบทุนเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทนะครับให้กับกองทุนสวัสดิการรักษาความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่ด้วยนะฮะเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนะครับและก็สร้างความมั่นใจให้กับคนที่มาเดินงานในงานนี้นะครับเขาคาดว่าจะมีค่ายรถยนต์รุ่นใหม่มา ออกบูธนะครับถึง สิบแปด ค่ายนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยไม่น้อยกว่า สองหมื่น คนนะครับวันนี้วันแรกนะครับแล้วก็ จะวันสุดท้ายเนี่ยไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนนี้ครับส่วนงานมหกรรมพืชสวนโลกนะครับใครที่ยังไม่มีโอกาสไปเที่ยวงานนะครับก็บอกว่า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเนี่ยก็จะเนรมิตนะฮะการจัดสวนรูปแบบใหม่ด้วยพันไม้นานาชนิดด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น งานที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะฮะ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะพุ่งหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์นะครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอุมาพรครับ